คุณเชื่อในโชคชะตาไหม คือผมไม่เชื่อเลย ผมเป็นนักศึกษาวิทยาลัยอายุ ยี่สิบเอ็ด เรียนด้านการเงินและธนาคาร ก็ครับตัวเลขเท่านั้นที่ผมเชื่อ เพราะผมเป็นนักคิดด้วยเหตุผล ราศีหรือบุพเพสันนิวาสเนี่ยไม่มีหรอก แต่ผมก็พบคนที่เปลี่ยนความคิดไป จะว่าไปผมชื่อใครนะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ทุกอย่างเริ่มขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ผมอยากกินชีโต๊ดมากๆ ก็เลยเดินไปซื้อ แต่แล้วผมก็เห็นสาวร่างเล็กตะโกนใส่ชายร่างโตสองคนในสวนสาธารณะ เฮ้ยไอ้ตีนโต เมื่อกี้นายทิ้งขยะเรี่ยราดเก็บขึ้นมาไม่งั้นฉันจะซัดนายหงายเลย ไม่นะ สาวคนนี้วอนตายแล้ว แล้วนี่เธอเมาเหรอ ชายสองคนดูอารมณ์ไม่ดี พวกเขาเดินเข้าหา และคนหนึ่งก็ยกมือทำท่าจะตีเธอด้วย แต่เธอก็ปัดมือเขาออกทันที ซึ่งทำให้พวกเขายิ่งยั่วหนัก โห ผมไม่อยากโดนลูกหลงด้วยเลย ก็ผมทำเป็นไม่เห็นเลยเดินหนีไป แต่ว่าผมเดินไปไม่กี่ก้าว ผมก็ได้ยินผู้ชายคนหนึ่งกรีดร้อง และอีกคนก็พูด อะไรเนี่ย อี ผมจะเดินต่อไปก็ได้แท้ๆ แต่ไม่ ความสงสัยเข้าครอบงำผมจนได้ ผมก็เลยหันไปและเห็นผู้ชายคนหนึ่งมีอ้วกและตัว แล้วผู้หญิงก็ชี้มาทางผมและพูดขึ้น ที่รักอยู่นั่นเหรอ แล้วหมดสติไป ฮะ ผมไม่รู้จักเธอนะ ผมจ้องพวกเขาที่กำลังดูงงๆ ก่อนที่คนหนึ่งจะตะโกน ทำไมยังยืนบื้ออยู่อีก รีบหิ้วแฟนสาวเสียสติของแกกลับบ้านซะ ไม่งั้นแกจะโดนหมัดเมาแน่ ผมกลัวมากๆ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปพยุงเธอออกมา ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครบ้านอยู่ไหน อืม นี่มันเหลือเชื่อมาก ผมวางเธอลงที่มานั่งใกล้ๆ มองหาผู้ชายคู่นั้น โชคดีที่พวกเขาหายไปแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยปล่อยเธอไว้ตรงนั้นแล้วเดินกลับบ้าน จากนั้นผมก็เริ่มรู้สึกผิด ใจดำไปปะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเธอเป็นอะไรขึ้นมาล่ะ ผมก็เลยกลับไปแบกเธอขึ้นหลังพากลับบ้าน โอ้ เธอตัวหนักกว่าที่เห็นอีก ทันทีที่ผมวางเธอลงกับโซฟาโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ผมจึงรับสาย ฮัลโหล จากนั้นต้นสายก็บอกกลับมาว่า นายเป็นใคร เพื่อนฉันอยู่ไหน ผมหลุดปากบอกที่อยู่ไปและกำลังจะบอกให้เธอมารับเพื่อน แต่ก็ดันวางสายไปซะก่อน ทำไมหยาบคายแบบนี้เนี่ย ผมเกือบหลังหักเพราะว่าแบกเธอกลับมาเนี่ย น่าหงุดหงิดจริงๆ คืนนี้วุ่นวายเกินไปสำหรับผมแล้ว ที่แย่หนักก็คือผมไม่ได้กินชีโต๊ดด้วย ผมเลยเข้าไปอาบน้ำและนอนสักหน่อย แต่ทันทีที่ผมเดินออกมาจากห้องน้ำผมก็ได้ยินเสียงกริ่งบ้าน คิดว่าคงเป็นเพื่อนผู้หญิงคนนี้แน่ ก็เลยเปิดประตูบ้านรับ แต่แล้วตำรวจสองนายก็จับผมเข้ากำแพงและใส่กุญแจมือ ก่อนผมจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจคนหนึ่งบอกว่ามีคนแจ้งความลักพาตัวและทำร้ายร่างกาย และพวกเขาจะคุมตัวไปสอนออะไรนะ ผมพยายามอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ตำรวจไม่ยอมฟัง คืนนั้นผมเลยต้องอยู่ในตารางเหล็กเย็นไม่น่าอยู่ ผมเสียใจที่ตัวเองทำคุณบูชาโทษ คืนนั้นหลับไม่ลงเลย ผมได้แต่หวังว่าจะเช้าเร็วๆจะได้ไปคุยกับเธอคนนั้นที่กล่าวหาความเท็จใส่ผม แต่ก็ยังไม่ทันได้เจอตำรวจก็ปล่อยตัวผมก่อน หญิงสาวคนนั้นตื่นขึ้นและบอกว่าเรื่องทุกอย่างเป็นแค่การเข้าใจผิด ก็โชคดีที่เธอยังจำเรื่องนี้ได้อยู่ ไม่งั้นไม่รู้เลยว่าผมจะเป็นยังไงต่อ ผมสาบานว่าจะไม่ยุ่งกับความเดือดร้อนของใครอีกแล้ว ทำดีไม่เห็นจะได้ดีเลย สองสามวันถัดมาระหว่างผมนั่งดูทีวีก็มีคนมาเคาะประตูคุณไม่เชื่อแน่สาวขี้เมามาหาผมมองเธออย่างระแวงเธอมาทำอะไรเนี่ย เธอไม่พูดอะไรเลยแถมเดินเข้าบ้านผมด้วยความเย็นชา เออเธอจะมาเอาอะไรเนี่ย จากนั้นเธอก็ปลายตามองผมและถามเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นหลังผมเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเธอหัวเราะ โอเคฉันเชื่อนายไม่งั้นนะนายโดนแน่ๆเธอกำหมัดชูใส่หน้าผมผมตกใจเกือบตกเก้าอี้แน่ จากนั้นเธอก็ขำฉันหิวแล้วล่ะไปทำอาหารมารับแขกหน่อยอะไรของเธอเนี่ยตรงไปตรงมาชะมัด ผมมองเธอแล้วพูดไม่ แล้วเธอก็พูดต่อถ้าไม่ยอมฉันจะแจ้งตำรวจและเปลี่ยนคำให้การนะเธอก็ทำท่าจะลุกผมเลยรีบพูดก็ได้ก็ได้ก็ได้ ผมเลยจำใจไปค้นตู้กับข้าวหาของกินอ่าสปาเกตตี้ทำยังไงก็รอดแน่ ผมก็เลยทำสปาเกตตี้โบโลเนสกินระหว่างเธอนั่งกินเธอก็พูดอ๋อฉันชื่อว่านอร่านะสุดยอดนักเขียนบทภาพยนตร์ในประเทศนี้เธอขยิบตาแล้วขอบคุณเรื่องอาหารก่อนจะกลับไป โอ้ ตอนนี้คงจบแล้วไม่เลยปรากฏว่านี่แค่เพิ่งเริ่มต้น เช้าวันถัดมาเธอแชทหาผมมารับฉันที่วิทยาลัยเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ นี่เธอเอาจริงเหรอ จากนั้นเธอก็ส่งข้อความมาพร้อมที่อยู่แถมบอกให้รีบด้วยผมรีบขับรถไปหาและเมื่อเธอขึ้นรถก็มองผมและพูดสายนะ ดังนั้นผมก็เลยกลายเป็นคนใช้ให้นอร่าโดยปริยายเธอจะโทรหรือแชทมาหาเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อและเธอก็บังคับให้ผมทำอะไรก็ได้ ครั้งหนึ่งผมอาบน้ำอยู่เธอก็แชทมาสั่งให้ผมซื้อช็อกโกแลตมาให้เธอ และครั้งหนึ่งโทรมาตอนตีสองแล้วบอกว่าเธอเบื่อผมก็เลยต้องมาเล่นเกมเป็นเพื่อนเธอ ผมยังกลายเป็นคนขับอูเบอร์ฟรีให้เธออีกทุกวันเลย รับส่งจากบ้านไปกลับโรงเรียนและแน่นอนว่าผมเคยหลับลึกนอร่าเลยกระหน่ำโทรและแชทมาหาผมรัวๆผมรับสายแบบมึนๆและเธอจะขู่แจ้งตำรวจอีกแล้วเพื่อบังคับให้ผมไปหาเธอในสิบห้านาที น่ารำคาญเป็นบ้าเลยมีครั้งหนึ่งที่ผมออกจากบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนนอร่าก็โผล่มาหา และบอกให้ผมพาเธอไปโรงหนัง เธอไม่ยอมให้ผมปฏิเสธผมก็เลยต้องยกเลิกนัดกับเพื่อนเพื่อไปดูหนังน่าเบื่อกับเธอเป็นตัวปัญหาสุดๆเลยว่าไหมแต่น่าแปลกเมื่อเวลาผ่านไปผมก็เริ่มรู้สึกว่านอร่าน่ารำคาญน้อยลงแถมกลับกันผมพบว่าตัวเองยิ้มเมื่อเห็นเธอแชทหรือโทรมาหาในวันที่เธอไม่โทรมากวนผมก็ผมดูเฉาลงนี่ผมบ้าเหรอ คือว่าเธอก็น่ารักนะหุนหันพลันแล่นแถม คือไม่มีใครเหมือนเธอด้วยแต่ว่าจู่ๆเธอก็เลิกโทรเลิกแชทหา นี่เธอไม่อยากให้ผมอยู่ด้วยแล้วเหรอ ผมคิดถึงนอร่ามีหลายครั้งที่ผมห้ามใจไม่ให้โทรหา ผมน่าจะดีใจที่หลุดจากการบงการของนอร่าสิแล้ววันหนึ่งจู่ๆมือถือผมก็ดังขึ้นนอร่าโทรมามาที่สตาร์บัคตรงถนนวินเซนต์มาเร็วให้เวลาห้านาทีโอ้สั่งกันอีกแล้ว แต่ว่าผมก็รีบขับตามไปที่หมาย เมื่อผมไปถึงผมก็เจอนอร่ากับผู้ชายและผู้หญิง ผมเดินเข้าไปหาและนั่งลง นอร่ากอดแขนผมที่รักทำไมมาช้าจัง ผมจ้องเธอด้วยความแปลกใจ เธอยิ้มและหันไปหาอีกสองคน นี่คาย แฟนฉันเอง อะไรนะ นี่ผมฟังผิดไหม นี่เธอพูดว่าผมเป็นแฟนเธอเหรอ แล้วเธอก็พูด คายนี่อดีตเพื่อนสนิทชื่อคิมและแฟนเธอเกรก ซึ่งเป็นแฟนเก่าฉันด้วย อึดอัดเลยเนาะ แต่ฉันมีเธอแล้ว เพราะงั้นเราเป็นเพื่อนกันได้แหละ เมื่อดูจากสถานการณ์ผมก็รู้ว่าต้องตามน้ำไปกับเธอ ผมก็เลยลูบผมเธอและพูด ใช่คนดีคนน่ารัก ได้ตามที่ต้องการเลยจ้าคำพูดหวานเลี่ยนของผมดูได้ผล เพราะทั้งคู่ดูหงุดหงิดและเดินจากไป ผมเลยหันไปหานอร่าและพูดอึกอัก นี่เธอบอกว่าฉันเป็นแฟนเธอเหรอ นอร่าตอบแบบไม่ใส่ใจ ใช่ โอเคหรือเปล่า ถ้านายไม่ชอบก็ลืมๆไปนะ จากนั้นก็ตั้งท่าจะกลับ ผมรีบจับมือเธอและพูดได้อยู่แล้ว ดีมากเลย เราก็เลยเป็นแฟนกันเต็มตัว พวกเราไปเดทกันสองสามครั้งและเธอก็ชอบสั่งเหมือนอย่างเคย ผมก็อยากให้เธอเป็นแบบนี้นั่นแหละ แล้วครั้งหนึ่งหลังคบกันหนึ่งเดือนนอร่าก็พาผมไปที่ทะเลสาบหงส์ในสวนสาธารณะใกล้ๆ เธอมองผมอยู่นานก่อนจะพูด คายฉันจะไปเรียนต่างประเทศปีหนึ่งต้องไปพรุ่งนี้แล้ว ผมมองเธอด้วยความประหลาดใจแล้วถามว่าทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ เธอพูดต่อ ฉันไม่อยากให้นายเศร้า แล้วไม่รู้ว่าเธอจะแกร่งพอไหม เพราะงั้นเขียนความรู้สึกที่มีต่อฉันมาให้อ่านพรุ่งนี้นะ คืนนั้นผมเขียนความรู้สึกนึกคิดต่อเธออย่างตั้งใจ ผมยังหวังว่าความรักทางไกลหนึ่งปีจะจบลงโดยเร็ว วันถัดมาผมไปที่สนามบินและส่งจดหมายให้เธอ และผมต้องแปลกใจที่นอร่าให้จดหมายผมด้วยเหมือนกัน และบอกผมอยู่หลายครั้งว่าเอาไว้อ่านตอนถึงบ้านแล้ว แน่นอนว่าผมเชื่อฟังเธอ แล้วก็อ่านทันทีหลังเข้ามาบ้าน และโห ผมคาดไม่ถึงเลย เธอสารภาพว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอแค่ใช้ผมเพื่อแก้แค้นแฟนเก่า และใช้ผมเพื่อให้ลืมเขา คืนนั้นที่เราเจอกันเธอรู้เรื่องเขากับคิม แต่ตอนนี้เธอสำนึกผิดที่หลอกใช้ผม ท้ายจดหมายเธอเขียน ถ้าโชคชะตาทำให้เราคู่กัน สักวันเราจะได้พบกันอีก อะไรนะ ผมช็อกมาก ก็เลยโทรไปบอกเธอว่าไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด และผมยกโทษให้เธอ ผมโทรหาเรื่อยๆ แต่เธอก็ไม่รับ ไปถามเพื่อนเธอแต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง เธอหายไปทางโซเชียลด้วย และเธอก็หายไปจากชีวิตผมเลย ผมคิดถึงนอร่ามาก และเอาแต่หวังว่าโชคชะตาจะพาเรามาเจอกันสักวัน แล้ววันหนึ่งระหว่างผมไถ YouTube ละครออนไลน์ชื่อชะตาฉันเป็นของเธอก็สะดุดตาผม ผมสงสัยก็เลยเข้าไปดู และผมก็นั่งดูตาโตเพราะเรื่องราวของผมกับนอร่ากำลังฉายให้ผมดูทีละตอน เรื่องนี้ต้องเขียนบทโดยนอร่าแน่ๆ แต่เธอจะจบเรื่องนี้ยังไง เรื่องจบค้างตรงที่นางเอกจากไปและตัดการติดต่อกับพระเอก แล้วก็มีประกาศขึ้นมาบนจอว่าตอนจบจะฉายตอนสามทุ่มในวันนี้ ผมนั่งรอเวลาอย่างใจจดใจจ่อ ในตอนสุดท้ายตัวละครทั้งสองเจอกันที่ทะเลสาบหงส์ผมสะดุ้ง และโดยไม่คิดรีรอ ผมก็รีบวิ่งไปที่ทะเลสาบในสวนสาธารณะใกล้ๆทันที หัวใจผมกระตุกเมื่อเห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงนั้นนอร่านั่นเอง คือผมวิ่งเร็วมากและเข้าไปกอดเธอ เธอกอดผมตอบและพูด ฉันแอบกังวลหน่อยๆว่านายจะไม่ได้ดูละคร แล้วเธอก็ยิ้ม แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันแชทหานายให้มาหาถึงนี่เองก็ได้ และนายก็จะมาใช่ไหม จากนั้นเราสองคนก็หัวเราะออกมาลั่นและกอดกันต่อไป อย่างที่คุณเห็นโชคชะตาพาผมกับนอร่ามาเจอกัน และคนเชื่อในตรรกะอย่างผมตอนนี้เชื่อในโชคชะตาสุดๆไปเลย แล้วคุณล่ะ เจอเนื้อคู่